สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาการงานเรามาพบกันในเรื่องการประดิษฐ์สิ่งของนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนประดิษฐ์เรือรบจากกระดาษนั่นเอง ถ้านักเรียนเตรียมกระดาษขึ้นมาแล้วเป็นกระดาษแบบเป็นกระดาษปกแข็งแผ่นเล็กๆก็ได้ค่ะ แต่เราต้องมาวัดขนาดนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำเรือรบขนาด 20 เซนติเมตรคูณ 20 เซนติเมตรนะคะ นักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดแบบนี้ หรือไม้บรรทัดเล็กๆของนักเรียนก็ได้ค่ะ วัด กับกระดาษให้ได้ 20 เซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็จุดไว้ ด้านนี้ 20 นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสให้เท่ากันทุกด้านนะคะ เมื่อเราเสร็จปุ๊บ เราก็ขีดเส้นมาร์กไว้นะคะ แล้วเราก็ตัดตามเส้นที่เราขีดไว้ เราก็จะได้เป็น กระดาษแผ่นนี้นะคะ ขนาด 20 คูณ 20 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปเมื่อเราเตรียมกระดาษตามขนาดที่ต้องการแล้ว เราไปเริ่มพับขั้นตอนที่ 1 กันเลยค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 เราพับกระดาษลงมาให้เป็นกึ่งกลางของหน้ากระดาษค่ะ ขั้นตอนที่ 2 พับมุมข้างหนึ่งมาด้านหน้าตามรอยเส้นปะ แล้วพับมุมอีกข้างหนึ่งไปด้านหลังตามรอยเส้นปะค่ะ อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนักเรียน ขั้นตอนที่ 3 คลี่ด้านล่างออกแล้วทบมุมแหลมสองข้างเข้าหากัน ก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ขั้นตอนที่ 4 พับครึ่งพร้อมไส้ในข้างหนึ่งไปด้านบนค่ะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งพับไปด้านหลังนะคะ ตามภาพเลยค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 6 นะคะ คลี่ด้านล่างออกให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสดังภาพเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 7 นะคะ พับแต่ละด้านขึ้นไปตามรอยปะเลยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายเมื่อเราทำครบทั้ง 7 ขั้นตอนแล้ว เราก็จะคลี่ออกตามลูกศร ก็จะได้เป็นรูปเรือรบแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นักเรียนทำทุกขั้นตอนแล้วนะคะ เราก็จะได้ผลงานเป็นเรือรบแบบนี้นะคะ ตามสีกระดาษที่นักเรียนเตรียมไว้เลย อันนี้คือชิ้นงานสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ แล้วก็ วิธีการพับเรือรบเนี่ยคุณครูนำไปออกข้อสอบวิชาการงานอาชีพในภาคปฏิบัติด้วยนะคะ ให้นักเรียนเตรียมกระดาษสีที่นักเรียนชอบ เอาไว้สอบตอนสอบภาคปฏิบัติด้วยนะคะทำตามขั้นตอนนี้เลย ส่วนชิ้นงานนี้ให้นักเรียนนำมาส่งคุณครูในวันที่ 4 นะคะ ในวันที่ 4 ตุลาที่เราจะมารับข้อสอบไปทำนะคะสำหรับวันนี้ถ้านักเรียนยังทำไม่เสร็จ นักเรียนยังทำไม่สวยอยากทำอีก ให้นักเรียนลงมือทำได้เลย แล้วก็เลือกชิ้นที่สวยที่สุดมาส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ